ที่รักหลายครับ ก็ ในส่วนของผู้บาดเจ็บ ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับยังอยู่ในห้อง ICU อยู่ที่ โรงพยาบาลสถาบันเด็กแห่งชาติ1คนนะครับแล้วก็ โรงพยาบาล ของมหาลัยธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ2คนในส่วนของ เฉลิมพระเกียรติ ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยมีอาการหนักกว่านะครับก็ได้รับ การประสานงานกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับว่า ในส่วนของประเทศจีนเนี่ยก็จะได้ส่งของบัวหิมะ มาช่วย เป็นบัวหิมะที่มีการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยแล้วแต่ว่าทางจีนเขาบอกว่าถ้าหากว่า เป็นยาที่เอามาเก็บไว้นานเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพไปเขาก็ทำมาให้ใหม่แล้วก็จะ ส่งมาทางเครื่องบินและจะมาถึงประมาณ 15 นาฬิกาโดยประมาณตรงนี้นะผมจะไปรับในส่วนตรงนี้ก็จะทำให้น้องๆที่จะ แผลผู้พองไหม้ที่เป็นแผลเป็นเนี่ยมันก็จะน้อยลงไป